ไปน้องไว้เนี่ย บ่ จะได้พวก ก้อยพอใดก็โอเคอยู่ดอกว่า ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับอีสานบ้านเฮานะครับมาหาอยู่หากินนะครับ หาตึกแหครับกับทีมงานนะครับ มาหลายคนนะครับ มาหัวก็ยืนอยู่คนละฝั่งครับ หางลำเปล่านะครับ ไต่บ้านหนองไผ่ ใส่แหจอบนะครับใส่แหจอบ
มันหลาย จะได้บักโลอยู่มือนี่เบิ่งทรง โอ้
อันกิลินกิลินกิลินปันนี่ เอาได้ปะ ขา มันแม่นปากกาบอน ขาวขาวก็ ปลาสูตรบ้านตัวนี้
พักมือ เลือดออกเลย
โอ้ยกับปากตัวลากัน ปลาสูตรบ่ตัวนี้ลูกละ
โอ้
หลุดมือจ่อย ได้ตัวใหญ่ทำไหนเหลือมึงยาหัน โว้ ตัวบ่น้อยแล้วสมา6 ขีดเนาะ เอาว่านให้แม่
วานตัววานตัวกระพ้อง
เอาแล้วครับ
มาวานอีกแล้วนี่
นาน
โอ้ยมาสัวหักแมงแล้วมาวอนเป็นตื่น
<laughs> มาบ่อนแต่หม่องเก่าอยู่นี่บ่ติ โอ้ย
ถือกระถือแต่ผู้เดียวบัดที่
บ่ต้องไปใส่ได้กันบ่อน <laughs> มันหมานคักปานนี่ ครับเบิ่งผลงานเพิ่นครับ ครับ ได้เด้ครับ หาอยู่หากินนะครับแต่ละมื้อจังซี่แหละครับ มื้อได้มื้อบ่นะครับปลา ใส่เบิ่งตัวมันคักกันเพียงใดนี่ โอ้ตัวสูสีกัน ประมาณนี้แหละ เอาละครับบาทที่เริ่มแล้ว ซูนบ่
จิกตีนจิกตีน
หัวล้อมอ้อมตีนอยู่ครับตอนนี้ อ้อมตีนอยู่
กำลังถ่ายทำกำลังถ่ายทำ
นี่แหละครับวิถีชาวบ้านเนาะอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินจังซี่แหละแบบง่ายๆหางลำเปล่านะครับนี่ ขวดลำเปล่า เพียงใด ไฟทางนี้ ได้แต่รอยยิ้มบ่ <laughs> มีแต่รอยยิ้มครับไฟทาง ไผหมานกันจังได้เด้อครับนี่บ่ตึกเข้ากันเด้อตึกไผตึกมัน เบิ่งผู้หมาน ผู้เพิ่นว่าเพิ่นสิหมานกับหมู่มื้อนี้เพิ่นว่า นี่แหละหน้าผู้หมาน
นะผู้หมานก็มู
จักสิหมานส่ำใดดอก <laughs> เอ๊ะ ถ้าเบิ่งเซียนทางร้อยเอ็ดเพิ่นสิหว่านแหนะครับหว่านแหม่นขนาดสามารถ ปลาคือนั่นบ่อนแท้ท่าน เบิ่งผลงานเพิ่นครับ ปลาควาครับปลาควา โอ้เพิ่นได้หลายตัวต้น ได้หลายตัวแล้วครับ เลี้ยวเลี้ยงอยู่ดอกมือนี่ ไปได้ปลาหยังเอาขึ้นมาแล้วมาที่เฮ็ดกินในบาทที่เนี่ย ของทีมงานครับ กำลังหามักกะเม่นแต่ละคนครับ พาหนะ พาหนะ สลิง พาหนะ บ่ได้ใบหวยนะครับ งวดหน้าบ่แน่นะครับ <laughs> บ่ได้ใบหวยหัวฮือเลยครับ ครับเตรียมก่อไฟครับก่อไฟ เตรียมเฮ็ดได้อยู่ในกินนะครับ ตึกได้ก็มาปั่นกัน ปั่นขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ วิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับ นั่งเก็บป่า มาร่วมกัน มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ
ไหนกว่า
เตรียมมานำเบิดทุกอย่างพุ่นนะ
โอ้ยผมก็มาน้ำหมดผมมาไปตลอดเนาะ
นี่ก็ติดมากันมา
คิดมากเบิดเนาะ
นี่เตรียมสิต้มเลยครับนี่ ได้ปลาในเฮาเหมือนต้มปลานี่ก็ต้มเบิดแล้วมันบ่
ปลายังกระต้มเบิดเลย
ขอแต่ว่าใดมันบ่ <laughs> ขอแต่ว่าใดเนี่ยฝีมือกุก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 ทีมงานครับทีมงาน ถ่ายได้นั่น
เดี๋ยวน้ำมันล้างปาก
ต้องพอดีบ้านก็ตั้ง
เดี๋ยวคั่วกันยังล่าง
ไปคั่ว คั่วหรอก บอลออกแล้ว ใส่นี่นะ
นี่เนาะ
คั่วใส่นี่รวดจังลงไปล้างลึกๆให้น้อง
จังสะอาดจังสิน้ำมันไหล
นี่ล้างจังหน่อยก่อนเนี่ยก่อนคั่ว นี่ เอาเกลือได้วะ เกลือแบบปลาบ่ ทีมใส่กันเนาะล้างแรงก่อน ก็มีป่าก้อยวะ
นี่เลย
ก็มีเลยป่าซุ่มนี่ นี่เด็ก ข้านหาหมดแดงบ่
ข้านหาหมดแดง
ปลาบู มีผู้ใดได้ปลาบูบ่ เอาปลาบูมาต้มมาเด้อไปได้ปลาบูนั่น
ได้ปากกามาเพิ่ม3 ตัว
บ่
ข้าวแดงเอาเนี่ย
ไปอัน นั่นเด้เนาะหาแพร่มาเก็กไหม ยัง แย่ไปสิเนี่ย ตกป่ะ ว่าได้บรรยากาศท้องมาติดตัว ป่าเนี่ย โอ้กินบ่เบิดซ้ำนี่ มาเขาบอกกันออดมาตื้อกัน มานี่นะตึกปลาขาวว่าขั้นเอาน้ำมัน หญ้ารอบมันนี่ได้หลายแท้
ขาวซื่อนี่
ปลาขาว โอ้ไฟเขาสิเบิดล่ะ
บ่เบิดดอกดูขึ้นก็ได้ย่ำมัน ขาวเดียวนะปาน มันรู้แบบว่ะ จะเฝ้าจุเขาได้มันฮ้อนเด้ เจ้าเตียงแตงข้างเลย
น้ำผม
ฮะปรุงน้ำแล้วนะ นี่เลยไม่สวดพี่ฟัง นี่ไม่สวดนู้น
ฮะ เป็นไง ลงไว้ใช่ นี่แหละครับวิถีชีวิตครับ ความสุขแบบบ้านๆกันสิแหละหาอยู่หากิน
บ่ลง
เบิ่งเนี่ย คุ้มสถานการณ์เนี้ยเกิดเป็นโปรดิวเซอร์ให้ได้ มันจะกี้ปลาหาปลาเมื่อกี้นะไฟค่าขนาดไฟ
นี่เขาน้ำตามปลามาเด้อ
น้ำส้มมันจังสิแซ่บเด้ เครื่องปรุงเขาเตรียมมาคักแท้เนาะว่าสิห้าว่าสิได้ก้อยปลา
บ่ก้อย
โอ้ยปลามันเกิดปลาบ่เป็นตะก้อยเห็นแต่ปลาต้มเนาะ
มันไปหาหมดแดงยากอยู่
ธรรมชาติคักอีหลีครับ ใช่กว่า บ่
กี่หอย
โอ้กีหอยครับ หอยครับหอยกีหอยกี
อ้วน โอ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังนั่นล่ะมันได้การ กินกี้หอย กินโชว์กันนะ
นี่เราเขาได้กลางนี้เนาะ
โอ้ยบ่ออกมาให้มันเศร้า2 ขวดพุ่น ปั๊บโอ้โหกี้หอยแซ่บบ่
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดว่าซั่นครับ กี้หอย เบิ่งตุ่มปลาครับ ผู้เพิ่นได้ปลานำคุณบ่บ่อนแห้งว่าซั่น <laughs> โอ้คือหัวมันยังหน่วย
ว่าได้นี่หรอปะ
ฮะ
ได้แก้วใส่
โอ้ยครบชุดบ่ได้ใส่แก้วเด้
ฮะ
บ่ได้ใส่แก้ว
หอยเชอรี่
เอานี่ใส่นี่
ใส่ก็ใส่เทลงเลย เทลงไปใส่เบิดเลย โอเคกินแบบบ่ต้องล้าง
กินแบบธรรมชาติ
นี่แล้วมันคัก
อีสานบ้านๆครับ
สามบ้าน
อีสานบ้านๆ <laughs> กินแบบบ่ต้องล้างนะ <laughs> จุ่มแก้วครับแก้ว
พัก
ก็ห่อมานะครับแต่บ้านพุ่นล่ะ ปวด คักอยู่บ่ กดไล่กันคักพวน คนสร้าง <laughs> มันไฟใส่บักหอยเจ้า หอยเชอรี่ ซิมลงมาอยู่นี่โอ้ยตามันขาวแล้ว แต่ว่าก็จะฟ้าเอาดอกจักหน่อยยังเอาเนี่ย ล่มดีครับ
จักหน่อยจังเอา
ไฟก็ได้การ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเนี่ยนะ
บักม่วงน้อยบ่
มาเด้อทุกคนเด้อ
ตรงหน่อย
โอ้ยนี่เนี่ยคือโอ้ยคือบ่ปลามาปิ้งไงวะ
เฮ้ยสายมากินบ่อัน ปลา
โอ้ยจังเดียว
ปลาปิ้งย่ำใส่ม่วงน้อยแซ่บคักเอ็น หัวมานำครับบักม่วงน้อยก็ได้ ในคำยังไดก็ว่า
ใส่แก้ว
โหเฮ็ดใส่แก้ว เยี่ยมมาเบิดครับขวด
พูด เอาไทยเอา
อย่างเดียวเตรียมมาเบิดมาเบิด เพราะหัวมันเตรียมมา
ตายแล้วหลงว่าจะพาหัวได้เฮ้ย
เพิ่น
มาหาตึกเหียเพียงที่นี่
ปลาตัวนี้ย่านเขาเนาะตัวนี้อยู่นี่
โอ้ยง่วงไปหันลอยๆ
ใส่
นี่เรา
เลย
ได้บ่งาน
ย่านเขาเนาะตัวนี้อยู่
ซ้ำใดซ้ำใดโชว์กันน่ะซ้ำแขนอยู่บ่
ซ้ำนี่ล่ะนี่
โอ้ ซ้ำตัวผมมันนั่นละมันออกแหผมละ
รุ่นนี้ถึงเด้นอโลนะ
ถึงแล้วเนาะ
บ่อยู่ตั้งอยู่บ่ถึง
ตอนนั้น
ตำราของนี้นั่น
ฮะ
ตำราของนี้นั่น
โอ้
ปลาอยู่
ธรรมดากำยา3 นิ้วเด้อครับนี่
ปลามันอยู่วัง7 6 ขีด 7 ขีด
โอ้หลายอยู่เด้ป่ายังหลายอยู่
ตัวออกแหหลานนี่บ่หลุดโล
เฮาคือบ่เอาด่างนะกวดมาตอมตึก
บ่หลุดโลปลาตัวนี้
โอ้คือยังเดือดได้ที่แท้เดือดได้ที่แท้เอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เกือคือยังบ่พริกหอยแน่ตัว
ลงมาคือไปพ่น
นี่กำงาน
มาใหญ่เหลือมา
ว่ามากินน้ำกันวะ
<laughs> ก็สิมากินน้ำกันนั่นล่ะ
หลายวันกินหลายมันหลายแรงเลย
พบว่าปงหรอวะ
ปรุงบ่
ผมเอาใส่ก่อน
ไอ้นี่ก็เนาะ
ใส่ก่อนเลย
หอมหอม โอ้ยเตรียมมาบักคักเลยเด้หอม
โอ้จะได้บริก่อยนี่เนาะ
เอาว่าหาหมูแดงยาก
หมดอย่างยากเลย
บ่ได้เอาบักนาวมาเงยหามันนี่
บอกเงี้ยมีหมูมานำให้
เน่าว่าบ่กินกล้วยเนาะ
กินสุกๆจังมือเนี่ย
ย้อนว่ากล้วยป่าออก
อีสานแห่งบ่กินปลาดิบอยู่
อีสานบ่กินดอกเพื่อนกิน
<laughs> อีสานบ่กินปลาดิบครับ
ว่าสิกล้วยป่า
แต่ว่าบ่อึดผู้กิน
กล้องเหนียน
บวนเตรียมแล้วครับเตรียมมองสิกินข้าวแล้วบัดที่นี่
แม่นบ่ กันว่าจะก้อยท้องเนียนเลยบ่ท้อง
กลางแดดก็แซ่บบ่ต้องกินในห่มเลย
เฮ้
ปงมาปงมา
ย
บ่งแม่เสียบ่งมาแม่
เอาหาถ่าเลยหาถ่าเลย
มาเด้อมาเด้อ
นี่ข่อยเอามานำอยู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ต้อนก็มีออกมาในจาน
ยายทอดมาเด้อ
มาไว้ขึ้นมา
เกี่ยวลงใส่ครับ
โอ้ยกล่องไฟบอกแกงบ่ได้ปิ้งปลาเนาะ
โอ้ยมาเนาะเอาบอก มาตอนออกมาสามคัด
ขัน
3 เป็น 6นะ ไป
โอ้ย
เราใส่ก็มี
ลองมึงเถอะ
อันข่อยเอาปลาแดกใส่เลย
ได้เลยบ่หยังดอก
เลย
ไปเลย
หวยดำเลย
เหมือนไงกดออก
อันนี้ตัก ตักออกก็จังแกนออก
ได้ไรนายมาได้มาได้เด้อ
ปงมูนั่นตัวนั้น
โอ้คือบ่สอนตักง่ายๆให้แบบนั้น
ใส่เหรอเย็นป่ะป่าเขาก็ตัวใหญ่ปานนี้ป่ะ
มัน ก่อนมัน
เดี๋ยวหวานกินหมูเบิดหมดแต่ที่ไปมา
โอ้ยังคือปวดตัวเนี่ย
ลมพัดไป ไม่หลับ มือ
ให้กูลูก
มันไม่มีใบอันนั้นกินเลย มันไม่มีใบม่อนแล้วบ่แซ่บปานใดแม่ลูกเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยจังนี้ลองถอด อันนี้ก็เคย
เอ็น
ชอบแก่ได้หมดมา
มาบาด
รวมมิดเลยตัวนี้
มีเลย
เอา
มา เอากินเลยกินเลย
ฟัง
ถ่ายหนังนี่นะ
ซุ่มนุ่มเบียดซุ่มนั่นผมเสียบ
มาแม่มามา
ก่อนไหม
มานี่
โอ้ย
ไป
ไปตู้มากินกันได้บ่
องแล้ว
ก็เจ้ามักต้มบ่
ใหญ่ไปไหน
ง่ายเลย
กินกับบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยบรรยากาศ
นี่ก็มาเด้อ
ป่า
ไม่
เทน้ำลงเลย
ขาดเว้ยอย่างขาเปี้ยงกัน
อยู่ไสล่ะ
ตั้งแต่เหลือ
เอ้ย
สามเดี๋ยว
กิน
ไปครับ
ลานกินก้อนหล่นลายากัน
น้ำมันมีพี่ ใกล้มานั่ง
เด้อ ครับพี่
เดี๋ยวพี่ ไม่ลงมา
ต้มยับเข้าไปจัดเข้าไปหากัน มาอย่าลืมมา มาเด้อมาเด้อ ถ้ามาเกิดมากินข้าวปลา
สร้างของ
เดี๋ยวผมมาครับมา
ของ ของ
เดี๋ยวผมใกล้
มาเอา
มาไหม
เฮ้ยไปเอาทิปโขก่อน
เอาไหม
ต้มผมจับเข้าไว้กลางนะต้มมัน
ที่ไปเลยไหม
เอาสมบัติเอาไปไหมยกเข้าไป
มันเกิดจะไป
นั่นแหละ
สวยนั่นเนี่ย กินมาที่นี่ในข้ามบนถึงตุ่มเฮ้ย
ตู้ตัวนี้ไป
ตัวนั้นไปหัน
ครับ
เอาเนี่ยเริ่มมายัง
นี่เขา
โอ้ย
โอ้โหมันจะบอกทิพเขา <laughs> ไปแล้วครับเอาไปทางไหนเนาะทิพเขาเนาะพ่น
ห้องน้ำนะ
<laughs> เบิ่งบรรยากาศครับกินเขากับบรรยากาศ
มาได้
คนเซลฟี่รู้ไป
ซุ่มนี่กินกวนไปกวนเด้
กินเลยครับกินเลย
แต่งัดได้ซุ่มไปกินขนมเฮียงเด้ มาคำพ้องเรียกไปเซลฟี่มาแข่งกูดึงเลยว่าเนี่ยกินเขา
ไปรถ
ทีมงานจะให้กินเขาครับเอากินก่อนเดี๋ยวผมไปกินน้ำก้น
ใช่ครับ ไปทายเนี่ยก้อนเนี่ย
นั่นล่ะ
ปลามามาปลา
ผู้หมานนังเนี่ย
ผู้ใดผู้หมันผู้ใดผู้หมัน ผู้ใดผู้หมันผู้ใด
พูดไปท่าน
นั่นบ่ เบิ่งของเพิ่นเนี่ย ขึ้น <laughs> ใส่ผู้หมันโซ่กันยกโซ่กันน่ะ โอ้ยมีแต่บักหอยสองหน่วย
หนาว
ของแท้มันเสียงไว้เนาะ
ของแท้เพิ่นเสียงไว้ใส่นี่
ชุ่มน้ำแล้วมันตาย
จำยากเนาะจะได้น้อย
สองตัวสามตัวรู้ป่ะ
ว่าได้ลูกหรอปะ
บ้านมามันใช้เป็นปูนป่า
เมื่อนี้ดิ
นี่บ่เป็นเลย
บัดนี้คือว่าได้เป็น
ว่างอยู่มาบ่ ได้หาตัววันประกอบ
อยู่หนองนี่บ่ โอ้ยแม่นแล้วคนเมาเบิดบ่แห้งเนาะ
ดินที่หาตัวนี่ล่ะ บ่ยังทำโกเลยได้อยู่3 โลวัน
โว้ว บ่ได้ขี่โม่ไปนาเว้ย
ที่นี้
บ้านเศร้าบ่
ตัวสาวเป็นสาวด้วยว่าหนามันหน่อย
ฮ้อนบ่เก้อ
วันเช้า
คนสากินดอกมาก เป็นของมันบ่แซ่บของผม
ใส่แดงเก่งไหม
บ่บอกให้ลูกใจยัง
ข้างบนก็มี
เลย
เพิ่นยังเกี่ยวกันว่า เพิ่นยังเตะมานำตัวโอ้เกี่ยว
จุดในปากนั้นเนี่ย
ตามโทรศัพท์กูลมแล้วนั่น
มาหมดลมดอกไปอยู่
กูลมทั้งสาวต่ำลมรวด
มาคือเบาแท้ มาบ่ส่วนเลยเนาะ
โอ้ย
เพิ่นยาม
มาเนาะมา
ปลาจันไผวัดนี่
มานี่แขนโค
สงสัยว่าปลาจันเขาเราวะ
เอาอยู่รอนี่นะว่านปลาจัน
แม่มัน เขายังเห็นสันดอน
งานที่
โอ้มองขัง
นี่แหละบรรยากาศมากินข้าวปลา
เอาไปมา
ไหนที่ผมเลยบอกว่าหน่อยตัวนึง
โอ้ยก็เขาหน่อยเดียว ได้
มันเดี๋ยวโดนนะ
ได้เรียว
ไปแน่น่ะ
ไปไกลไร
ถึงบ่ละเจ้า
เออไกลกันเนาะ
เอามาลุ่มกันละ
ก้อยแม่งครับเขาเนี่ย
ไทยทำ
งับเขาหัก
ยังขอหากัน
ไม่ยากนี่ แล้วอื่นเขายังเขาไกลกว่ากัน ไกลก็หนี
ผมวาด
มา
ปัดมาอย่างวัน
ว่ามันสิว่าตึกเนี้ย
ก้อยเนี่ย ไปขึ้น ไปเที่ยงของเนื้อเขาก้อยอากาศยุ่งขึ้น
แซ่บอยู่
ว่ามันเขามากินบรรยากาศนี่มันแซ่บเลย
โอ้มันคืนนี่แซ่บนะก้อยเนี่ย
มันเศร้านี่ก็กล้วยอยู่มันเศร้านี่ได้
วัวมาพันหาไม่20,000เนาะหมื่นหาย20,000ค่าคนมันก็เสียพอหน่อย
ผมมาขาง่วงขาง่วนบ่
งัว บักซี
ขาคู่บาพิษบ่อนจักเทื่อให้
ยังบ่ยังคนบ่สิอยากกัน
บ่ได้มาบ่
บ่หนัง
มามาลงพี่สิ
โอ้
อีหยังหลายอ่ะ
ต้มผักหอม แบบที่
โอ้ไปหาว่า
มา
มาหนังนั่น
แซ่บแซ่บครับอ้าว
นี่มาส่งมาเอาเสียรถ เสียรถไปข้าวขึ้น รถเสียรถเนี่ย
ยังมาอย่างดี
มาแม่โอ้ยยังมากเนาะ
วักหอมก็มาอย่างดี
มาหมดตัวอย่างเลย
มันเป็น มันป่ามันบ่เป็นป่าที่กล้วยมั้ย
อย่างมากครบ
โอ้ยลองเบิ่งสิเดียว
เลย
มันเทิงไปหาหมดอย่างยากแล้วปุ่นภาษาผม ไก่บ่ไก่บ่บ่ได้กิน ผ่านได้
คนบอกม่วงมานำเลย
เขาก่อยได้ตัว
ต้องควายหรอก
ว่ามื้อนี้อีสานบ่กินปลาดิบเนาะมื้อนี้ <laughs> กินต้ม
เออเว้ากันคืออยู่หรอก
ครับครับอีสานมื้อนี้ มามา
ว่านนี่มันเกินไปเด้อว่าน
นับไปลูก
ก้อยคัก
อยู่เลยร้อนมันต้องก้อยง่วนเนาะ
ว่าน เจ้าก้อยง่วงเลย
บ่รู้ว่าจะก้อยอยู่เลย
คือมันสำราญมันสำราญมาเรา
ชอบไปง่วงเนาะเฮ้ย
4 โมงเช้าเรามัดปัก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 ขาหมูแล้ว
เฮ็ดรถแล้วเพิ่น
อันบ้านเฮียหมูถือว่า2 บาทมาปัก ตัวแล้ว
เอาอย่างกูเลยเนี่ยต้มมันก้อยเลยเนี่ย
เอาลานบ่ออกขีมันออกไปเพราะงั้นเดี๋ยวผมยังไง
นั่นละ
มันมาปาดไปมันมาปาดทองปานนี้มันเลยบ่แตก
บ่ได้วางเลยขี่บ่ได้วางเลย
บ่ต้องปาดบ่ต้องปาด
แตก
จับเลย
มันบ่แตกบ่แตก
จับเลย จับให้มันแตกเลย
มัน
ถึงบ่ล่ะ
ต้องอำลำถึง
ลุงร่องถึงบ่ลุงร่อง
มันได้บ่ขมเจ้
ถึงหัวนมไม่เท่า
เอาทีมงานคือบ่มาฮะเนี่ย
เอ้ย โอ้ย
พ่อใหญ่นะ
คนขี่รถคันนั้น
เพิ่นนี่อันนี้แล้วฮะ
คนก้อยปลาสิโอนก้อยอันปลา
ย้ำให้ยาลุงก้อนก็บ่เข้าตัวนี้แม่
ปลาระงำ ก้อยแมงระงำ
เจ้ามีเมียออกมานำเนาะ
โอ้ในบ้านมันมานำบ่
ลุงท่อนก็ขึ้นเทิงบ่
แนวอยู่มันที่เขาเพิ่นจะพุ่นเนี่ย
โอ้ไม่ออกมาอยู่พุ่น สมพ่อเนาะ
เมียออกคนนั้น
ฟังเลยวันนี้
สอนแม่งามแก้ว
แล้วมันแซ่บ
เดี๋ยวผมจำขี่ไปนี่ใส่น้ำ
เขาเจ้าคือกัดไว้ให้ดีแท้
ผักเถอะเจ้าเฮ้ย
เขาจะว่าหยังซะ
ได้อึมเป็นไรปลาเดียวเนาะ ได้ปลา หกเจ็ดแม่หรอบัดนี้ใหญ่
ย้อนบ่
ญาติเขาบ่ล้มมาลูกหลานเนาะ
ลูกสาวมันเอง
ย้อนบ่
ญาติเขาตั้งบ่ล้มเลยบัดนี้แม่น
ตอนนี้ว่า ไปกัดไว้ซื้อดอกมันตึงแหอยู่หั่นเจ้ายางไก่ไปจังตัว
ก็เขาเดี๋ยวไปเข้ากัด
ถึงว่าพอได้กัดตื้มมาหั่น
เขาเจ้าหากัดปลาขาว
เขาเจ้ากัดออกปลาขาว
เขาเย็นวะ
เขาแข้งทุ่มเขาเย็นมากครับ
ได้ฝีมือไปฝีมือมันเลยเขากัด
ให้เราเขากัดไปอย่างเดียว
ใครก็ปล่อยเลยเนาะ
บ่ มันกัดไปแพง
ปล่อยเลยมันไม่ป่า
ปานไต้มองกัดลงไป
ไม่ได้
บ่อน
มันเอาอะไร
ปลาใหญ่อยู่นี่ยังบ่รู้
กูวานแค่ท่านว่ากูวานบ่ท่าน
ยังอยู่
ปลาแปรโลแม่ง
ได้ประสูตรตัวง่ายพอเกิด
ได้ยินมันลงไปเลย
มันเฮ็ดตีนข้างเบิ่งกับมองขาดบ่เห็นคือหาบ่เห็นป่าของหาบ่เห็นมา
ทางเทียมันบ่อนนั่นเด้
กูคือสิโดด
บ่
ไว้ย้อนให้บางเกอร์เห็น
ลวงเลยให้ตัวก็ลวงเลย
บ่ได้กินแล้วเรียบร้อย
เพื่อตัวมันว่าให้นานนะ
โอ้ต้มปลานิ่งดี
กินแล้วเบิดแล้ว
เดือดเนาะ
ไว้
ใส่ถุงสองตัว
มันค้ำใส่หางมันเนาะอันนี้เนาะกดลงไปกดเจ้าใส่หัวไง
นี่แต่ว่าหยุด
มันอยู่กลาง
หยุดหยุดหยุดไปว่าพ่อข้าวเห็นจะฟงออกแหบกด
แม่งเอ้ย
ทางเทียมก็ออกหมองห้อยเฮาจิกติบ่ลงผัก
แม่
เป่าไรมันไว้กระดอกเดียว
เอามันกำเนี่ย กดไปกดลงเลยนะ
เกี่ยว
บ่แล้วหาลังเทียมันนั่น ลงอยู่เฮากีกลงอยู่แต่ว่าเวลาเฮาคูปาน มันสิยุ่นขึ้นมาเลยแหนั่น
โยก
น้ำแหโยกขึ้น บ่อยู่เด้อ
ตีนแหเฮาตกห้อยมันเฮาตีไว้พอทำนึง
มันมือสายมัน
คือว่าแต่จิกเลยก็บ่อยู่มือมันบ่ตาย
เขายิ้มซะกันบ่
ยิ้มแล้วก็ตาย
ลุงเบียดเขา
โอ้ย
เขายังบ่มี
ถือว่าโอเคได้เลยมาหาป่าได้กินต้มป่า
เห็นว่ามันแรงมันก็สิเราใหญ่อยู่หรอก
ซุ่มพ่อใหญ่แซมไฟฟ้าไปเอายอมมันเขาไปเอาบัวขาวๆเพิ่มพี่
เอาให้มันเดิน
เป็นยอมสามยอม
มื้อ
เนาะอยู่พุ่นบ่
ใช่
ย้ายๆน้องนะมือนี่เอามึงเดียวนี่
บ่เขา
ตึงนี้ก็มาตึงนี้
บ่ใช่
แรง
น้อง
ใหญ่เลยพี่ใหญ่
ปลาสามารถ
ตึงนี้มาแรง
มันนอน
ปลาดุกวิ่งทางพี่นี่
มันเอาดิ
ถึงเมื่อเจ้าปลาดุกอยู่
จังหวะนี้ทางเหยียบปลาดุก
ต้องกินต้องคุยครับรายการ
มันไม่หลับ
หาปลาดุกอยู่ จักตัวสองตัวอยู่
เดี๋ยวปีกล้วยมาแกง
พ่อใหญ่ก็ได้ที่
นิดหลาย หากินเฮียนผมก็แซ่บ
ไปตั้งสองตัว
มากินอยู่นี่ตาก
มานั่งกินข้าวตากแดดแซ่บแล้วครับ
บ่มีเวลาฮ้อนบ่
บ่
มาก็ไปเบียดกับดุงวันสามคนว่าคนใจเย็นเนาะพูดดิห่มไผ่ปิ้งที่ดีกิน
มันบอกว่ามันบอก
นอนเวียนเลยกันเลย เย็นเนาะ
เอาไงครับมีหมดีไปมันก็กินแล้ว
ท่านละเศร้าหอนไปนี่ก็ยังเป่าเป็นเป่าเลยเฮ้ย
บรรยากาศ
แซ่บบ่มากิน
อยู่หุ้มน้ำก็ เมื่อลงเลยโอ้ยครับ
อย่าตอดเงาแม่ด่ะ เบ้านี่แม่
จัด
ปลัดหางเลย ปลัดหางตอดเงางู
จำดีเลย
เสียกูย่างหมู
ส่วนก็ซ้ำนัดกันส่วนก็มาผู้ละสามกลาง
ลูกสูงเลย
ตัวพอดีเลย
สวยก็มาพูดละสองใบ
หมู่อยู่ข้างให้เหรอพ่อมันว่า โตไปว่ามาดูได้ว่าท่าน เล่นมาหากันเดี๋ยวเขาไปเงี้ยโตกันเลยมาหากัน
มือได้
แมนบ่เสียงานให้อยู่แมนมาว่า
บ่หยุดบ่ สิมาอีกบนมา
หนักตัวเด้าไหม
ไม่บ่ เดี๋ยว จะให้ไปหาดอกของเขา
การเนาะ
หน่อยได้ทานได้ไหม
อิ่มแล้วโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไปบ่
หนักมาหนักมากเลย
ตอมหากัน
ยกไปไกลให้ไปร่องมา
หนักมา
ฮอดเดี๋ยวก็ตอด
ตูดเข้ามาเลยเนาะ
มาตูดเข้ามา
ดูหากันดูหากัน
ตูดหากัน
โอ้โหแซ่บคัก
สามมิลลิอันนั้นบนละบนเราที่นี่
ปรากฏว่า
นี่ไง
เมียว่าเฮียนบ่ต้มนี่บ่ต้มคืด
กินนั่น
เอาดีก็ได้
ขี่กล้วยก็คักนัวดีขนาดเลย
เบี้ยนะ
เสียไหม
ตัวเมื่อวันนั้นว่าไปกินกันเนาะแม่แบงว่าไปซักเนื้อกัน
ปักเนื้อเลย
เดี๋ยวบ่เห็นตองเห็นไม้ไผ่ เพื่อจะปิ้งมันเสียแล้วกูว่า
ไปเห็นไปซองตัวมันจะตกเสีย
ไปนิ่นตัวใหญ่บ่ได้
น้อยก็ยาเด้อ
แบบต้มบ่ต้องแบกกินนะแม่
แซ่บ
เมียฮอดบ้านมันบ่เตียบเอาไปเบิดไปเลย เออมา
กัวลานแซ่บแฮง
สุดยอด
โอ้สุกแล้วบ่หอย
โอ้ยมาก
กี้หอยครับเกี่ยออกมาแล้ว
ว่าหมูมาขาย คือเขาเมียนของเขาไปจ่อมาแห้ง
อืม
หน่อยบ่ตื่นจักเทื่ออะไร
มันเรียกหยังเนี่ย
เตรียมมาไป